ยูโร 2024 ยังคงเดินหน้าแข่งขันกันต่อเนื่อง โดยรอบคืนที่ผ่านมา คอบอลน่าจะอิ่มหนำกับการรับชมอย่างจุใจ เพราะมีการลงแข่งขันมากถึง 4 คู่ 8 ทีม จาก 2 กลุ่มการแข่งขัน นั่นคือกลุ่ม C และกลุ่ม D โดยเมื่อคืนที่ผ่านมาเริ่มต้นก่อนที่กลุ่ม D ช่วงเวลา 5 ทุ่ม การพบกันเกมสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มกลุ่มนี้ ระหว่างเนเธอร์แลนด์พบออสเตรีย และฝรั่งเศสปะทะโปแลนด์ ซึ่งอย่างที่เราทราบกันสถานะก่อนลงแข่งขัน โปแลนด์คือชาติเดียวของกลุ่มนี้ที่การันตีตกรอบไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย จากผลงานพ่ายแพ้ 2 เกม ประตูได้เสียติดลบ 3 ลูก และต่อให้พลิกล็อกชนะฝรั่งเศสในเกมนัดสุดท้าย ก็ไม่ได้พอจะทำให้อันดับขยับไปลุ้นโควต้าที่ 3 ได้ เนื่องจาก Head to Head กับทางออสเตรียนั้น โปแลนด์เป็นรองจากการที่แพ้มาโดยตรง ไฮไลท์ของเกมในกลุ่ม D นี้จึงตกไปอยู่ที่อีก 3 ชาติ นั่นคือเนเธอร์แลนด์ที่ก่อนลงแข่งคือจ่าฝูงมี 4 คะแนน ฝรั่งเศส 4 คะแนน ลูกได้เสียบวก 1 เท่ากับอัศวินสีส้ม แต่ประตูได้เป็นรอง จึงอยู่ในสถานะอันดับ 2 และทีมชาติออสเตรียรั้งอันดับ 3 จากการชนะ 1 เกม นั่นหมายความว่าเกมสุดท้ายระหว่างออสเตรียพบกับเนเธอร์แลนด์กลายเป็นคู่เอกที่หลายฝ่ายจับตามองกันอย่างล้นหลามนะครับ เนื่องจากผลแพ้ชนะไม่ว่าออกมาทางไหนล้วนมีความหมายต่อเส้นทางการไปต่อในรอบน็อกเอาท์ของพวกเขาชัดเจน เป็นเกมที่ต่างฝ่ายต่างก็กุมชะตากรรมการเข้ารอบแบบอัตโนมัติเอาไว้ในกำมือ โจทย์ของเนเธอร์แลนด์อาจง่ายกว่า ตรงที่พวกเขาสามารถเล่นเพื่อผลเสมอได้ ก็เพียงพอจะทำให้เข้ารอบในฐานะไม่อันดับ 1 ก็อันดับ 2 ของกลุ่ม ขึ้นอยู่กับการแข่งขันอีกคู่ระหว่างฝรั่งเศสกับโปแลนด์ ขณะที่ออสเตรียถ้ามองในแง่ดีที่สุด ถ้าพวกเขาแพ้เกมนี้ก็ยังได้ลุ้นเข้ารอบในฐานะทีมอันดับ 3 ต่อไปก็จริงทว่ามันคงไม่ใช่เรื่องแน่ที่จะไปลงเล่นชิวๆเพื่อการนั้น เพราะบางที 3 คะแนนมันก็อาจไม่เพียงพอต่อการไปวัดมินิลีกกับทีมอันดับ 3 จากอีก 5 กลุ่ม แล้วจะเข้ารอบต่อไปก็เป็นได้ อีกทั้งหากมองที่สไตล์การเล่นทีมชาติออสเตรียของกุนซือราล์ฟ รังนิกก็คงไม่ได้มาเล่นเพื่อหวังแค่จะให้มันผ่านๆไปแน่ๆนะครับออสเตรียชุดนี้ขึ้นชื่อมากจากรูปแบบการเล่นที่เต็มไปด้วยพลังงาน และความเข้าอกเข้าใจในแนวคิดที่ผู้เล่นมีต่อแท็กติกของคนเป็นโค้ชเช่นเดียวกับหากพวกเขาชนะยังมีโอกาสสูงด้วยที่จะจบแชมป์กลุ่ม หรือไม่ก็รองแชมป์กลุ่มเลยทีเดียว ก่อนเกมนักข่าวถามราล์ฟ รังนิกว่าเขาคาดหวังอะไรจากเกมกับเนเธอร์แลนด์ในคืนนี้ ซึ่งอดีตกุนซือชั่วคราวปีศาจแดงระบุชัดเลยว่าเขารักที่จะเห็นทีมเป็นฝ่ายครอบครองบอลและหาหนทางในการเข้าทำรวมทั้งต้องเป็นไปแบบยืดหยุ่นและสร้างสรรค์เช่นเดียวกับหัวใจสำคัญที่ราล์ฟ รังนิกระบุนั่นก็คือ การพยายามช่วงชิงความได้เปรียบในการเก็บบอลจังหวะ 2 มาเล่น ซึ่งการจะทำเช่นนั้นได้เหมือนอย่างที่พวกเขาเคยสู้กับฝรั่งเศสได้อย่างถึงใจนั้นก็แน่นอนว่า ต้องเริ่มต้นจากคุณภาพที่ผู้เล่นทุกคนของเขาต้องนำเสนอการเล่นส่วนตัวที่ถูกต้องออกมาก่อนอาจดูเหมือนเป็นการเรียกร้องที่เกินตัวไปหรือเปล่ากับชาติเล็กๆอย่างออสเตรียที่ผู้เล่นไม่ได้มีชื่อเสียงเบ่งบานอะไรมากในแผนที่ลูกหนังทว่า 2 เกมที่ผ่านมาทีมชาติออสเตรียของราล์ฟ รังนิกพิสูจน์ได้เห็นแล้วนะครับว่าแนวทางฟุตบอลระดับสูงนั้นไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นผู้เล่นชื่อเสียงโด่งดัง ที่สามารถถ่ายทอดออกมาได้เสมอไป ผู้เล่นที่ไม่มีชื่อเสียงมากมายอะไรอย่างพวกเขาก็สามารถเข้าถึงแก่นสาระของหลักการฟุตบอลที่ราล์ฟ รังนิกนำมาติดตั้งได้ และทำได้ดีไม่แพ้ใครอีกด้วย ขณะที่ฝรั่งเศสการลงเล่นเกมสุดท้ายเจอกับทีมที่ตกรอบไปแล้วอย่างโปแลนด์ในแง่หนึ่งก็ดูเหมือนไม่ใช่งานยากเย็นอะไรสำหรับทางดิเดเย่เดชองและลูกทีม แต่ในอีกมุมหนึ่งการต้องเจอกับทีมที่อยู่ในสถานะไม่มีอะไรจะเสียแล้ว และน่าจะอยากเล่นทิ้งทวนให้ดีที่สุดเพื่อตอบแทนแฟนบอลที่เดินทางมาให้กำลังใจ ก็อาจเป็นปัจจัยที่ทำให้เกมเปลี่ยนได้ ดังนั้นฝรั่งเศสเองก็ประมาทไม่ได้ด้วยประการทั้งปวง เพราะหากเกิดเหตุการณ์พลิกล็อกขึ้นมาคงไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาต้องการเท่าไหร่ โดยเฉพาะโปแลนด์เองนั้นเกมนี้ตัดสินใจส่งโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้กองหน้าตัวเก่งลงเล่นตัวจริงเป็นนัดแรกแม้สภาพร่างกายจะดูเป็นคำถามว่าสมบูรณ์มากน้อยแค่ไหนก็จริงแต่การที่พวกเขาตัดสินใจส่งเลวานลงมาแบบนี้เลยมันก็สะท้อนในตัวแล้วว่าพวกเขาไม่มีอะไรจะเสียเพื่อนๆแฟนบอลที่ชื่นชอบการเล่นกีฬาโดยเฉพาะกีฬาฟุตบอลก็สามารถแก้ไขจุดอ่อนและพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นได้กับ PSC Performance พัฒนาขีดความสามารถของผู้เล่นเพื่อสร้างผู้เล่นประสิทธิภาพด้วยหลักสูตรการฝึกพัฒนาศักยภาพด้านความแข็งแกร่งและความฟิตสำหรับนักฟุตบอลเพื่อยกระดับขีดความสามารถของตัวเองอีกทั้งยังช่วยลดความเสี่ยงจากอาการบาดเจ็บเรียนรู้เทคนิคและระบบการฝึกจากสถาบันชั้นระดับโลก Exos ซึ่งหากใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดที่เพจ PSC Performance Training โดยโคโจ Performance Specialist ได้เลยครับส่วนเรื่องของเกมการแข่งขันระหว่างออสเตรียกับเนเธอร์แลนด์กลายเป็นออสเตรียที่เริ่มต้นเกมได้ยอดเยี่ยมกว่าแบบชัดเจนนะครับโดยเฉพาะช่วง 5-10 นาทีแรกที่เรียกว่ากดเนเธอร์แลนด์ให้จมเกมรับอยู่แต่ในแดนของพวกเขาโดยสิ่งที่น่าสนใจคือการอ่านเกมเก็บบอลจังหวะ 2 ของผู้เล่นออสเตรียที่ทำได้ดีมากๆจนมีส่วนทำให้ชนะบอลจังหวะ 2 เหนือคู่แข่งตลอดและส่งผลให้เกมถูกขับเคลื่อนไปแดนบนต่อเนื่องจนไม่ได้ประตูขึ้นนำเร็วแค่เพียง 6 นาทีจากจังหวะขึ้นเกมทางซ้ายบอลถูกคอเลียดเข้ากลางแต่กลายเป็นผู้เล่นเนเธอร์แลนด์ยืนขาสกัดผิดเหลี่ยมจนบอลเปลี่ยนทิศแรงพุ่งเข้าประตูตัวเองไปขณะที่ในครึ่งหลังเนเธอร์แลนด์ซึ่งต่อยอดรูปเกมที่กระเตื้องขึ้นมาตั้งแต่ในช่วงท้ายครึ่งแรกและไม่ได้ประตูตีเสมอเร็วแค่เพียงเริ่มครึ่งหลังมาได้ 2 นาทีจากผลงานการทำประตูโดยโคดี้คักโปเกมในครึ่งหลังคู่ออสเตรียเนเธอร์แลนด์ต้องบอกว่าเข้มข้นและถึงใจสุดๆนะครับสองฝ่ายเปิดเกมเข้าหากันอย่างสนุกออสเตรียมาได้ประตูนำอีกครั้งในนาที 59 แต่คล้อยหลัง 6 นาทีอัศวินสีส้มก็ตีเสมออีกครั้งเป็นครั้งที่ 2 จากผลงานของเมมฟิสเดอร์ปายทว่าจากนั้น 5 นาทีเกิดดราม่าซ้อนดราม่าเมื่อช่วงนาทีที่ 80 ออสเตรียมาได้ประตูขึ้นนำอีกครั้งเป็น 3-2 จากการเข้าทำของมาเซล ซาบิเซอร์ซึ่งที่บอกว่าดราม่าซ้อนดราม่าเพราะประตูนี้ดันเกิดขึ้นพร้อมกันกับที่อีกเกมหนึ่งโปแลนด์มาได้ประตูตีเสมอฝรั่งเศสเป็น 1-1 จากจุดโทษที่รับจบโดยโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ซึ่งหมายความว่าผลสกอร์ณตอนนั้นออสเตรียจะเข้ารอบเป็นอันดับที่ 1 ของกลุ่มทันทีและทุกอย่างก็สิ้นสุดในแบบที่ทั้งโลกต้องค้อมคารวะไปอย่างราล์ฟ รังนิกและลูกทีมนะครับเมื่อพวกเขาจบเกมด้วยชัยชนะเหนือเนเธอร์แลนด์ 3-2 ขณะที่ฝรั่งเศสทำได้แค่เสมอกับโปแลนด์ซึ่งเท่ากับออสเตรียเป็นแชมป์กลุ่มดีทันทีและจะรอเจอทีมอันดับ 2 จากกลุ่ม F ในรอบน็อกเอาท์ 16 ทีมต่อไปด้านฝรั่งเศสแม้เสียหน้าเล็กน้อยที่จบอันดับ 2 พวกเขาก็ยังดีพอเข้ารอบไปเจอกับทีมอันดับ 2 ของกลุ่ม E ขณะที่เนเธอร์แลนด์จากที่ก่อนเริ่มเกมนัดที่ 3 เป็นผู้นำในอันดับ 1 ของตารางแต่จบลงด้วยการเป็นที่ 3 ต้องไปรอลุ้นเข้ารอบอีกเฮือกหนึ่งจากโควต้าทีมอันดับ 3 ที่ดีที่สุดต่อไปขณะเดียวกันเอฟเฟกต์ที่ผู้คนฮือฮาไม่แพ้ผลงานของราล์ฟ รังนิกและลูกทีมนั่นคือการที่ทีมชาติฝรั่งเศสซึ่งจบอันดับ 2 ถูกไขว้ไปประกบคู่ในสายบนโดยที่สายบนก็อย่างที่เราทราบกันดียืนพื้นมาก่อนแล้วด้วยสเปนเยอรมันโปรตุเกสและฝรั่งเศสมาสมทบต่อ เรียกได้ว่าสายบอลนี่คือซี้ถึงใจคอบอลอย่างแน่นอนในรอบลึกๆต่อจากนี้ หากว่าชาติใหญ่เหล่านี้มาตามนัดกันครบหมดในรอบ quarter final ต่อกันที่ช่วงเวลาตี 2กับเกมอีก 2 คู่นัดสุดท้ายของกลุ่ม C อังกฤษพบกับสโลวีเนีย และเดนมาร์กชนกับเซอร์เบีย ความน่าสนใจของเกมในกลุ่มนี้อยู่ที่ทุกทีมยังคงมีโอกาสเข้ารอบได้เหมือนกันหมดนะครับ เพียงแค่โจทย์ของแต่ละทีมก็จะแตกต่างกันออกไป ตามแต่ผลงานที่ทำกันมาไว้ใน 2 เกมแรก อังกฤษบริบทดีสุดเพราะถือแต้มอยู่มากถึง 4 คะแนน เป็นจ่าฝูงก่อนลงสนาม ขณะที่เดนมาร์กอันดับ 2 มี 2 คะแนนเท่ากับสโลวีเนียอันดับ 3 และเซอร์เบียอันดับ 4 สำหรับเกมคู่อังกฤษกับสโลวีเนีย แฟนบอลสิงโตคำรามยังคงต้องหงุดหงิดกับวิธีการเล่นที่กาเรธ เซาธ์เกตและลูกทีมนำเสนอออกมาในสนามนะครับ สิ่งที่พวกเขาขาดไปชัดเจนก็คือไอเดียการเข้าทำที่ค่อนข้างจำกัดจำเขี่ยหลายครั้งดูจะเน้นใช้บริการความสามารถเฉพาะตัวของนักเตะมากกว่าจะเป็นการขึ้นเกมแบบเป็นระบบ ยิ่งพอเล่นไปเล่นมากลายเป็นว่าเต็งหนึ่งอย่างอังกฤษถูกสโลวีเนียกดเกมในแดนตัวเองได้ซ้ำอาจจะไม่ได้กดอย่างต่อเนื่องจนน่าเกลียดแต่มันก็เพียงพอจะเปิดโปงให้เห็นนั่นแหละครับว่าอังกฤษชุดนี้ไม่ได้น่าหวั่นเกรงอย่างชื่อชั้นที่ถูกปั้นแต่งเลยแม้แต่นิดเดียว ทั้ง 2 เกมในกลุ่มนี้ครึ่งแรกจบที่ผลเสมอ 0-0 เหมือนกันทั้ง 2 คู่ 2 สนามนะครับ เช่นเดียวกับเกมในครึ่งเวลาหลังของทั้งคู่ ซึ่งแนวโน้มเกมถ้าพูดกันตามตรงแล้วค่อนข้างจะหาจุดไคลแม็กซ์หรือน่าตื่นเต้นได้น้อยมาก แม้จะมีโมเมนต์ที่เกมเข้มข้นขึ้นมาบ้าง ก็เป็นช่วงท้ายๆเกมตอนทดเวลาบาดเจ็บ แต่สุดท้ายทั้งเกมคู่อังกฤษสโลวีเนียและเดนมาร์กกับเซอร์เบียจบเหมือนกันที่การเสมอ 0-0 แต่ผลเสมอของสโลวีเนียถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ของพวกเขานะครับเพราะเท่ากับว่าพวกเขามีโอกาสจะได้เข้ารอบน็อกเอาท์ฟุตบอลรายการเมเจอร์ทัวร์นาเมนต์เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของชนชาติจากโควต้าทีมอันดับ 3 ที่ดีที่สุด ส่วนอังกฤษชาติมหาชนจบอันดับที่ 1 ของกลุ่ม เข้าไปอยู่สายล่างรอเจอทีมอันดับ 3 ที่ดีที่สุดที่มาจากกลุ่ม D หรือไม่ก็ E ซึ่งตรงนี้มันมีความเป็นไปได้ที่อาจจะเป็นเนเธอร์แลนด์อันดับ 3 ของกลุ่ม D นะครับ เพียงแต่ต้องรอสรุปจากกลุ่ม E ที่จะลงเล่นเกมสุดท้ายในคืนนี้ก่อนว่าจะเป็นชาติที่จบอันดับ 3 และผลงานเมื่อนำไปเทียบในมินิลีกโควต้าทีมอันดับ 3 ที่ดีที่สุดแล้วจะได้ไปต่อหรือไม่ ส่วนเดนมาร์กในฐานะอันดับ 2 ของกลุ่ม C ประกบคู่เรียบร้อยคือการไปอยู่ในสายบนพบกับเจ้าภาพเยอรมัน และนั่นคือบทสรุปยูโร 2024 ของค่ำคืนที่ผ่านมา ที่ได้ทีมเข้ารอบไปอีก 4 ชาติจาก 2 กลุ่ม ส่วนค่ำคืนนี้ยังเป็นโปรแกรม 4 คู่ 2 ช่วงเวลาเหมือนเช่นเคย เริ่มที่ช่วง 5 ทุ่มเกม 2 คู่กลุ่ม E สโลวาเกียพบกับโรมาเนีย และยูเครนพบกับเบลเยียม ก่อนจะไปปิดท้ายที่กลุ่ม F ช่วงตี 2 จอร์เจียพบโปรตุเกสและสาธารณรัฐเช็กพบตุรกี ซึ่งเมื่อจบในค่ำคืนนี้ก็จะได้หน้าค่าตาของทีมในรอบ 16 ทีมครบถ้วนหมดทุกคู่นะครับ